สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาแกะพัสดุกันค่ะ รอบนี้จะมีทั้งหมด 5 ชิ้นนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นของที่ Poyja สั่งช่วงโปรวันที่ 3 เดือน 3 ค่ะ สำหรับพิกัดของทั้งหมด Poyja จะใส่เอาไว้ที่รายละเอียดใต้คลิปนะคะ ทีนี้มาแกะที่ชิ้นแรกกันเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นหนังสือนะคะ ทางร้านห่อมาค่อนข้างดีเลยค่ะ ปกสวยน่าอ่านนะคะ ชื่อเรื่องว่า Actually I'm an introvert ค่ะ ที่จริงแล้วฉันเป็นคนเก็บตัวนะ เขียนโดยนักเขียนชาวเกาหลีนะคะ นี่ค่ะ ด้านในสีสันสวย น่าอ่านมากเลยนะคะ แล้วก็มีเป็น ที่คั่นหนังสือแถมมาให้ด้วยค่ะ เล่มนี้ Poyja เห็นชื่อเรื่องปุ๊บก็สนใจเลยนะคะ เพราะว่าส่วนตัว Poyja เนี่ยก็เป็นคน introvert แบบเข้มข้นเลยค่ะ ก็เลยลองสั่งมาอ่านดูนะคะเอาไว้เดี๋ยวอ่านแล้ว Poyja จะมารีวิวให้ดูกันอีกทีนะคะ มาดูที่ชิ้นถัดมากันเลยค่ะ อันนี้จะเป็นที่รองแก้วที่รองของร้อนทำจากไม้นะคะ ดีไซน์น่ารักมากเลยค่ะ นี่ทำเป็นรูปดอกไม้นะคะ สำหรับตัวที่รองจะมี 1 2 3 4 5 มีตัวที่รอง 5 อัน แล้วก็มีเป็นฐานมาให้นะคะ นี่ค่ะ เป็นไม้ยางพาราสวยมากเลยนะคะ งานก็เรียบร้อยดีค่ะ อันนี้ราคาไม่แพงมากเลยนะคะ ประมาณ100 กว่าบาทค่ะ นี่ค่ะ Poyja ตั้งใจจะมารองหม้อแล้วก็แก้วที่ใส่น้ำร้อนนะคะ อันนี้เส้นผ่านศูนย์กลาง 14 เซนติเมตรค่ะ ขนาดก็กำลังดีวางแก้วได้นะคะ หรือว่าวางหม้อเล็กๆได้ค่ะ อันนี้งานสวยถูกใจมากเลยนะคะ น่ารักมากๆค่ะ มาดูที่ชิ้นต่อมากันเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นที่ตักน้ำแข็งอันเล็กๆนะคะ น่ารักดีเลยค่ะ ดูสวยมินิมอลนะคะ ราคาก็ถูกมากด้วยค่ะ อันนี้อันละแค่ 9 บาทเท่านั้นเองนะคะ อันเล็กๆเหมาะเอาไว้ตักน้ำแข็งในตู้เย็นค่ะ อันนี้สวยถูกใจนะคะ ราคาถูกด้วยค่ะ มาดูที่ชิ้นต่อมากันค่ะ นี่ค่ะ เล่มนี้ก็เป็นหนังสือเหมือนกันนะคะ ชื่อเรื่องช่างมันเถอะอีกไม่กี่ปีเราก็เป็นเถ้าธุลีกันหมดแล้ว ชื่อเรื่องน่าสนใจมากเลยนะคะ นี่ค่ะ คำโปรยด้านหน้าเขียนว่า เคล็ดลับการใช้ชีวิตอย่างไม่เปลืองแรงสำหรับทุกคนที่พยายามอย่างหนักในทุกวัน ดูน่าสนใจมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ด้านในจะเป็นขาวดำแบบนี้นะคะ ก็เป็นหนังสือที่น่าสนใจแล้วก็น่าอ่านนะคะ อันนี้เดี๋ยวไปลองอ่านแล้วจะมารีวิวให้ดูกันค่ะ ทีนี้มาดูที่ชิ้นสุดท้ายกันเลยนะคะ อันนี้จะเป็นของ1บาทค่ะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นกิ๊บติดผมราคา1บาทนะคะ เราเลือกมาเป็นสีเขียวค่ะ ออกแนวเขียวพาสเทลสวยน่าใช้ดีเลยนะคะ ราคา1บาทถือว่าคุ้มค่ามากๆค่ะ อันนี้อันใหญ่ประมาณนี้นะคะ ก็มีเท่านี้นะคะสำหรับของที่ปอยสั่งซื้อมาในรอบนี้ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ